ชมหมูกรอบก่อนเลยครับผม แต่วันนี้เป็น ปลาหมึกตัวเล็กครับวันนี้นี่ครับผัดกะเพราแซ่บตั้งตัวน้อยๆอย่างนี้แหละ
เผา ทางรถไฟ
<laughs> กะเพราแบบแห้งๆแรงๆนี่ครับหอม น้าเพิ่มตั้งฉายาให้ทางรถไฟครับผม ได้ฝุ่นดี
เวลาเขารถไฟก็ถ่ายขี้
<laughs>
ถ่ายขี้ออกจาก ห้องน้ำรถไฟ
หรือ เป็นปุ๋ย
พอฝนตกมามันก็น้ำ
ครับ แต่ทางรถไฟ คนปลูกผักเลยครับบางคนไปจับจองพื้นที่ปลูกผักได้ พอเล่นกว้างปลูกกะเพรานี่ได้สบายเลย มา พริกกระเทียมหอมๆก่อนเลย แล้วครับผม หมึกอันนี้แซ่บตรงหนวดมันครับผมหนวดนี่แห้งกรุบๆนะครับนี่
แซ่บหมดนะครับ
<laughs> แล้วก็มันจะเป็นแบบ บ่โตใหญ่ครับบ่เหมือนแบบพวก
อันนี้เขาเรียกว่าปลาหมึก ไอ้
มันจะอ่อนดีพวกนี้ผมว่า
หมึกกล้วย
มันกล้วยบ่ครับ นี่ครับถ้าสดเอามาผัดกะเพราแซ่บที่สุดเลย พอเป็นปลาหมึกยักษ์นะบ่แซ่บครับผม ตัวเล็กๆแบบนี้ ว้าวเลย ทางนู้นไข่ดาวครับผม ใครร้องใครร้อง อ๋อมันตีกันหมดแล้วเพิ่มนี่ แล้วมันก็คือปีกเล่นรับลมเฉย มันอาบน้ำนักเทียบครับเราเพิ่มนี่คือขนสวยแท้
หนาของมันเอง
อืม
ลงแอ่งน้ำ
โอ้มีแองน้ำอีกคือเพื่อปีบนี่ฮัน ผมว่าอยู่ซื่อมันคือจังขนงามได้ หอม เดี๋ยวพามาชมกะเพรานะเพิ่มวันนี้
เฮ้ยเรือขยะจริงอะมาไม่ใช่
โอ้กัดกัดอีกต่างหาก โอ้นี่ครับผมผัดปลาดุกผัดเผ็ด โอ้มารีบมาครับผมค่ำหมดนะครับนี่บอกให้ โอ้แม่พะแนงหมดนะเพิ่มนะ นี่ครับบริเห็นโดนสุดยอดด้วยครับนะ เฮ็ดยากความ ครับพะแนง สดสด โอ้ไข่พะโล้ด้วย พะโล้แบบไม่ดำมากด้วย ครับ โอ้หอมแล้ว นี่ต้องแบบนี้ครับต้องให้ส่งกลิ่นหอมแบบนี้ สุดยอดเลย ไฟแรงๆเรียบร้อย มาครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผม ว้าวพริกน้ำปลานะเพิ่มในวันนี้สุดยอดเลย นี่ครับกับปลาหมึกผัดกะเพราแซ่บครับผมเห็นมาลองซื้อมาผัดเบิ่งครับสุดยอดบอกเลยครับผม ไม่ต้องใส่อย่างเลยใส่แต่ใบกะเพราก็พริกกระเทียมแค่นี้ครับผมปรุงรสตามใจชอบ ไข่ดาวดึงๆด้วยวันนี้ โอ้โห เต็มๆ ขอเผ็ดๆสักหน่อยเนี่ย
เต็มคาราเบล
<laughs> เต็มกระเพราเพิ่มบอก ไปลุยกันครับคราวนี้ เดี๋ยวยั่วก่อนเดี๋ยวยั่วก่อน พอดีหนึบๆกรึบๆหอมๆกินน้ำทะเลผมครับผม สุดยอดแน่นอน สวัสดีครับผม โหหอมมากเลย ได้กินกะเพราแบบ ทะเลปลาหมึกอร่อยกรุบๆแบบนี้นานนะครับผม นะครับเดี๋ยวเบิ่งกระหูแล้วมันกรุบครับผมสิ กะเพราทั้งตัวหอมกินน้ำทะเลมากเลย ดอก สุดยอดบอกเลยครับผม กินยังไงไม่รู้นี่ สู่เพราหมูกรอบเลยครับ ปลาหมึกมันหอมแบบมันกรุบมันอ่อนครับ ไข่ดาวมันเยิ้มเลย สมกับพริกน้ำปลาที่นี่ แซ่บมากเลย เลยปากไปว่าแซ่บก็หมูกรอบนะครับผมก็เลยกินโดน แซ่บมากฝีมือเพิ่มความเดี๋ยวเพราะหอมๆนิดหน่อย ว้าว ฝีมือ แซ่บมากเลยอย่างมากมายมหาศาล หยอดน้ำปลาสดๆยังบ่ผ่านความร้อนลงไปแห้งหอมครับผม เติมเขาเอ็ม อยากให้ผัดบ่เป็นมันจะเป็นน้ำหลายๆนะครับกะเพราปลาหมึก มันจะเป็นน้ำแบบ เจิงๆแบบเต็มไปหมดเลยแหละน้ำท่วมเขาเอิ้น กะเพราปลาหมึกน้ำท่วมธรรมดาคนผัดใหม่ๆแต่ไม่ต้องตกใจครับผมผมผัดแต่ก่อนกับแบบนั้นแหละ อยากเฮ็ดแบบนี้ได้ต้องเป็นแบบ <coughs> ไฟแรงๆสุดท้ายวู้อยู่มันใหม่มากหน่อยครับ แต่ที่หดลงไป ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ บอกเลยครับกะเพราแซ่บ บอกบ่อยู่เลยแซ่บมากครับผม นี่เด็ดดองกะเพราหอมครับ จะจะลองครับ เขาหอน เขาหอนดาดลิ้นมีแห้งจวดตรวจ จะรอบหน้าต้อง ก๋วยเตี๋ยวใหญ่ซ่าสองครับผมไปจิ้มโดนแล้ว แต่วันนี้มีวัตถุดิบดีครับ ปลาหมึกยังไม่ได้เพิ่มมาแซ่บครับปลาหมึกนี่ สุดยอด นี่ เสียดายของ เสือโลกจับบ่ทันครับเมื่อกี้ แซ่บก็หมูกรอบครับสุดยอดขนาดไหน แต่สูตรผมต้องเอาน้ำปลาทา
บ่บ่ถ่ายข้าวเดียวนึง
สุดๆ น้ำฟูกับเบ็ดเขาเนี่ยคนละรสชาติเลยครับผมหอมแบบ หอมกลิ่นน้ำทะเลดอก สุดยอดจริงๆ ว้าวสุดๆ ไม่หยุดหายใจเลย สุดยอดมาก แซ่บมาก นี่เฮ็ดให้แซ่บ พริกหยอด โอ้เสีย หาครับว่า ผัดกะเพราเข้าทางดี เค็มแต่นัวดี เบื่อเบิร์ดเลยครับผม แซ่บมากไม้มหาศาล ต้องใส่อะไรเลย หมึกก็ใบกะเพราอย่างเดียวจบ แซ่บมากครับผม สุดยอดเลย